เชิญท่านพละวัต ตันศิริอภิปรายครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานและเพื่อนสมาชิกวุฒิสภา ทุกท่านครับผมพละวัต ตันศิริสมาชิกวุฒิสภาจาก กลุ่ม การอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงรายครับในวันนี้ผมขอร่วมอภิปรายรายงานของ กองทุนเพื่อส่งเสริมการลดการเหลื่อมล้ำทางการศึกษานะครับ ซึ่งก็เป็นรายงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในอันดับแรกเลยผมต้องขอชื่นชมนะครับในเรื่องของการทำงานของกสศนะครับที่สามารถจะเชื่อมโยงข้อมูลแล้วก็เป็นผู้ที่ สามารถจะประสานงานในหน่วยงานต่างๆให้บรรลุพยายามทำให้ได้ในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานะครับแต่สิ่งแรกเลยเนี่ยในสไลด์แรกที่ผมอยากให้ดูเลยก็เอามาจากรายงานของท่านเองนะครับก็เป็นเห็นภาพเดียวกันว่าสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากผมเชื่อว่าปีนี้เนี่ยเรามีความรับรู้โดยทั่วกันว่าภาวะเศรษฐกิจจะค่อนข้างแย่กว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยซ้ำนะครับตัวเลขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เองหลายๆตัวก็โชว์ชัดเจนว่า อย่างตัวเลข นักศึกษายากจนก็มีเพิ่มขึ้นนะครับ ครัวเรือนที่พึ่งพิงนะครับก็ เยอะขึ้น ตัวเลข เด็กที่ออกจากการที่ไม่มีตัวเลขอยู่ในระบบการศึกษาที่ท่านเองก็บอกว่าลดลงมาเรื่อยๆแต่ผมยังไม่แน่ใจว่าปี หกแปด เองเนี่ยจะเป็นสถานการณ์เป็นอย่างไรซึ่งในเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงมากนะครับว่าด้วยสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่เป็นอยู่เนี่ยจะทำให้การเหลื่อมล้ำทางความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นภาระแล้วก็เป็นสิ่งที่กองทุนอาจจะต้อง คิดว่าต้องจัดการในความยากลำบากที่จะเพิ่มขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามผมเห็นด้วยมากๆในหลายๆเรื่องอย่างที่กองทุนได้นำเสนอนะครับอย่างเรื่องของเด็ก ที่เห็นได้ชัดมีโครงการที่เห็นได้ชัดว่าเด็กที่มาจาก ความเหลื่อมล้ำแล้วเขาได้โอกาส เขาหลายๆคนเป็นเด็กที่เก่งมีความสามารถนะครับ อย่างเงี้ย ผม เคยมีประสบการณ์เองว่าไม่ใช่แค่ในภาคภาคของการศึกษาภาคสามัญนะครับภาคสายอาชีวะเนี่ยเด็กหลายๆคนเนี่ยไปอยู่ภายใต้โครงการของอาชีวะไปเป็นช่างซ่อมรถยนต์เป็นอะไรเนี่ยหลายๆคนไปจนเก่งถึงแข่งขันทักษะในระดับโลกได้เลยทีเดียวซึ่งอย่างเงี้ย มันเป็นบทพิสูจน์ว่าขอแค่เขามีโอกาส เขาก็สามารถที่จะ ก้าวข้าม เปลี่ยนสถานะในทางอาชีพของเขาเปลี่ยนสถานะทางรายได้ของเขาให้ดียิ่งขึ้นได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามความน่าวิตกก็ยังเห็นอีกนะครับในเรื่องในรายงานของท่านเองนะครับในเรื่องทักษะพื้นฐานชีวิตสำหรับเยาวชนและประชากรวัยแรงงานนะครับซึ่งตัวนี้สัดส่วนของเยาวชนและประชากรวัยแรงงาน ที่มีเกณฑ์ของทักษะพื้นฐานเนี่ย ต่ำกว่าเกณฑ์ทักษะพื้นฐานเนี่ยก็มีถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นโจทย์ที่เราต้องมองดูต่อไปเหมือนที่มีเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปว่า ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขเชิงปริมาณแล้วมันอาจจะต้องมาดูในเรื่องของเชิงคุณภาพด้วยหรือเปล่าว่า กองทุนอาจจะต้องดูด้วยว่าในเชิงคุณภาพเนี่ยกองทุนจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเพราะนี่อาจจะเป็นโจทย์สำคัญที่มีผลกระทบ ในแง่ของคนที่มีรายได้ที่กระจุกตัวอยู่ในเมืองกับคนที่อยู่ที่พื้นที่ชนบท ซึ่งในเรื่องนี้ผมเชื่อว่ากองทุนเองก็ทำได้ดีมาเรื่อยๆนะครับเพราะมีรายงานหลายหน้าเลยที่แสดงออกในเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้า เก้าสิบแปด ในเรื่อง Learn to Earn นะครับที่ให้เด็กเองมีการเรียนแล้วก็ได้รายได้หรือไม่ได้หน้าหนึ่งร้อยสามที่เริ่มมีการความร่วมมือกับเมืองแห่งการเรียนรู้หลายๆหลายๆเมืองที่ทำได้มีตัวอย่างเป็นอย่างดีนะครับซึ่งอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าเป็น เป็นความพยายามที่ดีมาก แต่จะทำอย่างไรให้มันทันกับความวิกฤตที่มันเกิดขึ้นอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่สำคัญมากนะครับท่านมาอย่างอย่างโครงการที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยโครงการครูรักถิ่นอันนี้ผมว่าเป็นโจทย์ที่ดีมาก เพราะว่าแน่นอนที่สุดเลยครับในรายงานของกสศเองเนี่ย โจทย์สำคัญคือ เด็กจะดีได้มันต้องมีคนไปสอน คนที่ไปสอนที่สำคัญที่สุดก็คือ เขามีความรู้ความสามารถขนาดไหนเขาก็จะสอนเด็กให้เก่งได้แบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่เริ่มต้นตรงจุดนี้โจทย์มันก็จะวนเป็นไก่กับไข่ สิ่งที่กองทุนทำผมเชื่อว่าเป็นเป็นโจทย์ที่สำคัญมากแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้ ด้วยบริบทของการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปอย่างรวดเร็วการจะเรียกว่าเพิ่มทักษะหรือการที่จะปรับปรุงทักษะของครูเหล่านี้จะทำอย่างไรนี่จะเป็นโจทย์ในขั้นตอนต่อไปของกสศนะครับที่จะทำให้ให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ได้อีกนะครับ ในลำดับถัดไปอันนี้ผม มองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่กสศทำเรื่องแพลตฟอร์มต่างๆแต่อย่างไรก็ตามในแพลตฟอร์มต่างๆที่มีการทำเนี่ย ก็มีเพื่อนหลายๆท่านที่ที่เพื่อนสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านที่ให้คอมเมนต์ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องนี้ว่า แพลตฟอร์มเองเนี่ยมันก็จะเข้าถึงในเรื่ององค์ความรู้ในหลายๆเรื่องได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าในโจทย์ถัดไปอย่างอย่างที่ทางกสศมีความร่วมมือเมืองแห่งการเรียนรู้เนี่ยเราสามารถจะทำได้ไหมในเรื่องว่าสามารถที่จะทำในเรื่อง ในเรื่องของการพัฒนาทักษะซึ่งมันเป็นหลายๆเรื่องที่ต้องลงมาเรียนผมขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างอันนึงนะครับอย่างถ้าว่าที่เชียงรายเนี่ยสมมุติ เรามี ผู้ที่ปลูกเกษตรที่ดีอย่างเช่นกาแฟ เราจะสามารถทำอย่างไรที่จะทำให้ ครูที่อยู่ในพื้นที่นั้นสามารถที่จะทำให้นักเรียนของเขาได้เรียนรู้การปลูกต่อยอดไปจนถึงการทำการเรียนการสอนในเรื่องของ agritourism แปลไปเป็นการเรียนในเชิงที่จะสามารถประกอบอาชีพได้มากกว่าหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคเกษตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคท่องเที่ยว ถ้าครูสามารถทำได้อย่างนี้มีความร่วมมือกับพื้นที่ได้อย่างนี้ซึ่ง skill พวกนี้บางทีมันอาจจะไม่ได้ไปด้วยเรื่องของแพลตฟอร์มการเรียนในองค์ความรู้อย่างเดียวนะครับถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นการตอบโจทย์ในการผลักดัน ในเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์หลายๆเรื่องซึ่งจะตอบโจทย์ของชนบทที่ออกไปและการกระจายของรายได้ ก็มีเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านได้อภิปรายนะครับผมกลับมองว่าสิ่งที่เรา ควรจะต้องส่งเสริมคือการรู้ตัวตนในความเป็นคนไทยในความมีวัฒนธรรมไทยเราจะประยุกต์ตัวตนนี้กับประเทศชาติ ความรู้ของประเทศชาติเรากับการอยู่ร่วมในโลกาภิวัตน์ได้อย่างไร ผมเคยเห็นโรงเรียนในเชียงรายหลายๆโรงที่ท่านเองก็น่าจะมีความร่วมมือด้วยภายใต้กองทุนของโรงเรียนเทศบาล เขาสอนทั้งภาษาจีนนะครับมีความร่วมมือภาษาจีนมีความร่วมมือภาษาอังกฤษนักเรียนเรียนสามภาษา ในอย่างนี้ครับเป็นการส่งเสริมคุณภาพที่จำเป็นแต่เราจะทำอย่างไรให้เด็กนักเรียนที่อยู่ห่างไกลตามโครงการที่ท่านมีนะครับเนี่ย มีโครงการ ครูที่ ครูรักถิ่นที่ออกไปกว่าสามร้อยกว่าโรงเรียน กลุ่มเหล่านี้ถ้า เพิ่มทักษะเข้าไป พัฒนาคุณภาพต่อยอดในจุดต่างๆเหล่านี้ได้ผมเชื่อว่าจะเป็นโจทย์ที่สำคัญและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งมากนะครับและจุดหนึ่งเนี่ยผมอยากจะยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่า ถ้าสามารถทำเรื่องนี้ได้เนี่ยในเรื่องของความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจและสังคมนะครับอันนี้ค่อนข้างชัดเจนเพราะหลายๆครอบครัวที่ผมเห็นตัวอย่างเนี่ยเขายกระดับครอบครัวเขาขึ้นมาได้โจทย์คือทำอย่างไรให้มันมีจำนวนมากขึ้น มีความกระจายที่สูงขึ้นและก็เข้าถึงได้มากขึ้นอันนี้น่าจะเป็นโจทย์ที่สำคัญมากของกสศนะครับขออนุญาตไปสู่ข้อเสนอแนะเลยนะครับผมจึงอยากจะขอเสนอว่าหนึ่งนะครับเรื่องของการสนับสนุนงบประมาณระยะยาวสำหรับโครงการของกสศ ในโครงการ Zero Dropout น่าจะเป็นฐานที่จำเป็นมากซึ่งไม่ควรจะปล่อยให้หลุดนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นเพราะถ้าฐานตัวนี้หลุดมันจะยังผลต่อให้จำนวนของผู้ที่ต้องเข้ารับการศึกษาซึ่งจะยังผลต่อความสามารถของพัฒนากรบุคลากรของเรานะครับเรื่องที่สองคือเครื่องมือดิจิทัลและฐานข้อมูลกลางอันนี้ถ้าทำได้ถึงถึงรายบุคคล อันนี้จะดีมากและถ้าต่อยอดไปจนถึงได้ว่าเป็นโปรไฟล์รายบุคคลซึ่งเชื่อมโยงไปจนถึงตลาดอาชีพได้ด้วย ถ้าทำตัวนี้ได้หรือไปจนถึงการต่อยอดกับทางกระทรวงอุตสาหกรรมหรือทางกระทรวงท่องเที่ยวหรือทางกระทรวงพาณิชย์ในแง่ของการพัฒนาผู้ประกอบการได้ด้วยอันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากผมเชื่อว่ายังสามารถทำให้ดีกว่านี้ได้อีกในการต่อยอดตรงนี้นะครับในข้อที่สามคือการเพิ่มแรงจูงใจจากภาคเอกชนในการลดหย่อนภาษีนี้คงมีเพื่อนๆพูดหลายคนแล้วแต่ว่าเรื่องนี้ผมได้ยินแว่วๆว่ามีบางโรงเรียนที่อยู่ รอบนอกเนี่ยบางที ไม่ได้อยู่ในรายชื่อของกระทรวงการคลังอาจจะหลุดจากสองเท่าไปเหลือหนึ่งเท่าซึ่งก็อาจจะไม่เป็นผลดีอันนี้ก็ถ้ามีสามารถทำในเรื่องนี้ได้ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับข้อที่สี่ครับการผลักดันการศึกษายืดหยุ่นและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับในเรื่องของการปรับปรุงทักษะหรือเรื่องทั้งการเพิ่มทักษะในตัวนี้ถ้ามีความร่วมมือกับ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหรือของกระทรวงแรงงานหรือแม้กระทั่งความร่วมมือของสถาบันเอกชนในหลายๆเอกชนได้การปรับและ reskill ในเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับผมเชื่อว่านี่เป็นอีกข้อหนึ่งที่ถ้ากสศขยายขอบเขต ในตรงนี้ออกไปได้อีกสักนิดหนึ่งผมว่าจะดีมากนะครับข้อที่ห้าคือการขยายบทบาทกองทุนระดับจังหวัดเพื่อให้ชุมชนมีส่วนร่วมมากขึ้นหลายๆโจทย์อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับอย่างเชียงรายเนี่ยยุทธศาสตร์ก็จะมีความชัดเจนแต่ละพื้นที่มีความชัดเจนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าสามารถทำให้แต่ละพื้นที่เลือกโจทย์ของตัวเองตอบโจทย์ของตัวเองพัฒนากำลังคนของตัวเอง ที่สะท้อนได้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งและจะทำให้เรามีความแตกต่างในการพัฒนาใช้ความเป็นตัวตนของเราให้ยืนได้บนเวทีโลกอย่างไม่อายใครทั้งหมดทั้งมวลเพื่อความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจและเพื่อให้ประเทศไทยยืนได้ในเวทีโลกขอบคุณมากครับ